สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ วันนี้เข้าครัวกับเจ๊กุ้งมาปอกเปลือกมะนาวกันนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เลือกมะนาวก่อนเลยค่ะ ลูกต้องไม่เล็กจนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปล้างให้สะอาดค่ะ เช็ดให้แห้งนะคะ เริ่มลงมือปอกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้ทำการตัดทั้งสองด้านของมะนาวก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ขั้นตอนที่2ก็ใช้มีดนี่แหละค่ะ ทำการกรีดที่เปลือกของมะนาวนะคะ กรีดให้รอบมะนาวเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ อย่างที่เจ๊กุ้งบอกนะคะ มะนาวลูกต้องไม่เล็กจนเกินไป และที่สำคัญล้างและเช็ดให้แห้งด้วยค่ะ กรีดครบทุกด้านแล้วนะคะ ตามภาพนี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใช้มีดนี่แหละค่ะ ค่อยๆแกะเปลือกนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูค่ะ แกะเปลือกแบบนี้นะคะ ให้ครบทุกด้านเลยค่ะ ขั้นตอนนี้สะดวกไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เจ๊กุ้งจะแกะผิวขาวๆของเขาออกติดมาด้วยนะคะ ค่อยๆแกะทีละด้านแบบนี้ล่ะค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ปอกเปลือกมะนาวครั้งต่อไปไม่ยุ่งยากแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ